สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับรายการ Thailand Report คนไทยในต่างแดนนะครับ ผมดำริศ วิริยกุลครับ
ครับผมธนสิทธิ์ปันตาครับครับแล้ววันนี้เราก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์
ครับ
ครับกับทักทายแฟนๆรายการถึง 177 ประเทศทั่วโลก
ครับ
นะครับสาระแรกเริ่มที่ไหนครับคุณอมฤต
วันนี้ขอเริ่มที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ ไปชมภาพบรรยากาศงานพิธีทอดกฐิน
ครับ
พระราชทานนะครับ ที่วัดนวมินทราชูทิศ เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์นะครับ ซึ่งมีพระครูพุทธิวิเทศนะครับ ประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในสหรัฐอเมริกา และเจ้าวาดวัดพุทธาวาสนครฮิวสตัน รัฐเท็กซัส เป็นประธานในฝ่ายสงฆ์นะครับ เพราะวันนี้ในรัศมีจิตธรรมกงสุลใหญ่ณนครนิวยอร์กเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและนายโจเซฟ เอมิลาโนกงสุลกิตติมศักดิ์ณนครบอสตันเป็นประธานอัญเชิญผ้าพระกฐินพระราชทาน โดยมีนางแสงทองวรมาลีเป็นเจ้าภาพทอดถวายนะครับ มีผู้ไปร่วมงานคับคั่งเลยครับ
ครับผมสำหรับสาระที่2นะครับไปที่ประเทศเยอรมนีครับคุณโจกิ่งเพชรบุญยงนะครับรายงานภาพบรรยากาศงานทอดกฐินสามัคคีที่วัดวิปัสสีสุมิตารามนะครับหรือวัดป่าหลักเมืองเมืองคาร์ลสรูสซึ่งมีพระอาจารย์กาวปัญญาวโรเจ้าอาวาสวัดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์และนางยุพาสายสะอาดเป็นประธานฝ่ายฆราวาสครับ
ครับช่วงต่อไปพบกับคนไทยไกลถิ่นและนาทีธรรมนาทีทองครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมสุภวัฒน์วรมาลีนะครับวันนี้อยู่ที่เมืองโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กครับอยู่กับน้องๆนักเรียนไทย2คนนะครับชื่อน้องเจและน้องจ๋าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<coughs> น้องเจน้องจ๋ามาจากจังหวัดอะไรกันครับ
มาจากขอนแก่นค่ะ
กรุงเทพค่ะ
นะครับเรียนโรงเรียนอะไรครับก่อนมาที่นี่
เทพศิรินทร์ค่ะ
เทพศิรินทร์ที่ขอนแก่นนะครับแล้วน้องจ๋าล่ะครับ
ค่ะ
จารุวัฒน์ค่ะ
จารุวัฒน์อยู่ที่กรุงเทพนะครับอุ้ยแล้วเป็นยังไงถึงเนี่ยมาเรียนที่นี่ได้ครับตามคุณพ่อคุณแม่มาหรือว่ายังไงครับ
ค่ะ ตามคุณแม่มาค่ะแล้วก็
ตามคุณแม่มาเหมือนกันเลยไหม
ค่ะแม่แต่งงานก็ยัง
แล้วก็มาอยู่ที่นี่อยู่กันได้กี่ปีแล้วครับ
ของหนูก็เกือบจะ4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีอะครับแล้วจ๋าล่ะครับ
4 ปีกว่าๆค่ะ
เห็นบอกว่ามาเจอกันทั้งสองคนเจอกันที่โรงเรียนพิเศษ
ค่ะ
ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างตอนนั้นมาเจอกันถูกชะตากันไหมตอนแรก
เออก็
ตอนแรกก็เขินๆ ไม่รู้จะคุยอะไรกัน
เพราะว่าเราเพิ่งมาใหม่ใช่ไหมครับก็ยังไม่รู้จะเริ่มยังไงใช่ไหมครับแล้วมาปรับตัวยังไงครับเริ่มต้นแบบเราก็มาภาษาก็ต้องมาเรียนรู้ใหม่หมดเลยใช่ไหม
ค่ะ
เป็นยังไงครับตอนมาใหม่ๆเมื่อ4 ปีที่แล้ว
ก็ ก็
ลำบากไหม
ลำบากค่ะ
เพราะว่าเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องอะไรประมาณนี้
ใช่ไหมครับเพราะเมืองไทยเราก็เรียนแต่ภาษาอังกฤษใช่ไหมภาษาที่2นี่มาปรับตัวมาเริ่มเรียนใหม่หมดเลยนี่คือเหมือน ABC ของเขาเลยไหมฮะ
ก็
ก็ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ
ใช้เวลาปรับพื้นฐานนานไหมกว่าที่เราจะเข้าสู่ระบบการเรียนมัธยมของเขา
ประมาณ2 ปีอะค่ะเรียน
อ๋อหมายว่าต้องเรียนโรงเรียนภาษาเพื่อปรับตัวนี่2 ปีเลยเหรอครับ
แล้วแต่คนค่ะบางคนเขาก็เข้าโรงเรียนปกติเลย
<coughs> แล้วทุกวันนี้2คนนี้ตอนนี้มาเรียนโรงเรียนเดียวกันแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันมีเรียนเลือกแผนวิทย์แผนศิลป์เหมือนบ้านเราไหมครับ
ก็มีค่ะแต่ก็คือ ยังไงอะ
มันเป็นยังไงฮะเรียนวิทยาศาสตร์หรือเรียนศิลปะหรืออะไรเงี้ยมันแบบว่าเป็นยังไงครับการเรียน
คือ ตอนนี้พวกหนูก็เหมือนมัธยมทั่วไปนะคะแต่
ถ้าเทียบกับเมืองไทยตอนนี้2คนอยู่ชั้นไหนกัน
ประมาณม 3ม4 ค่ะ
ม 3
ประมาณม.3 ม.4 ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็แต่ว่าก็แปลว่าเรียนภาษา2ปีแล้วก็มาเข้าสู่การเรียนมัธยมได้ประมาณสัก2ปีแล้วเหมือนกันใช่ไหมครับ ถึงไหม
ยังไง
ประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้นค่ะ
เนี่ยประมาณ
เทียบกับเมืองไทยกับที่นี่อะไรเรียนยากกว่ากัน
ของสำหรับหนูหนูว่าเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทย การสอนเขาเน้นจำ
ครับ ครับ
แต่ที่นี่เขาเน้นความคิด
อ๋อครับที่โรงเรียนนอกจาก2คนนี้มีนักเรียนไทยคนอื่นอีกไหม
ก็ ที่ห้องของพวกเราไม่มีแล้วค่ะมีแค่เราสองคน
อืม
นอกนั้นก็จะมาจากประเทศอื่นอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเป็นนานาชาติแถวๆนี้ใช่ไหมครับนักเรียนเป็นโรงเรียนสหหรือว่าเป็นหญิงล้วนอะไรเงี้ยครับหรือว่าเรียนมีทั้งชายหญิงเลย
ค่ะ มีทั้งชายหญิง
ค่ะ
โอ้โหนี่เห็นไหมนี่การมาเป็นนักเรียนไทยในต่างแดนนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตคุยกับน้องๆต่อในเทปหน้าจะมาคุยกันดูซิว่านะครับนอกจากว่าการเรียนแล้วน้องๆยังใช้เวลาว่างในการทำอย่างอื่นหรือเปล่ามีการทำงานกันหรือเปล่างานพิเศษนะครับเดี๋ยวติดตามต่อในเทปหน้านะครับวันนี้ขอบคุณก่อนครับกับน้องเจนและน้องจ๋าขอบคุณนะครับครับ
Welcome to Thailand, boys.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
ใครก็ตามที่แต่งงานแล้วอยากให้ชีวิตคู่นั้น เป็นชีวิตที่ยั่งยืนมั่นคงแล้วก็มีความสุข พระอาจารย์ก็อยากจะให้หลักการเอาไว้ง่าย ๆว่าในการครองรักนั้นจำเป็นจะต้องครองธรรมร่วมไปด้วย ถ้าเราครองรักอย่างเดียวก็ไม่แน่ว่าจะมั่นคง แต่หากคู่ไหนก็ตามขณะที่ครองรักขณะที่ครองเรือนมีการครองธรรมไปด้วย ชีวิตคู่ก็จะร่มเย็นเป็นสุขธรรมที่ควรครองก็คือ 1. ต้องขันติคืออดทนอดกลั้น 2. ต้องสัจจะรักเดียวใจเดียว 3. ต้องปริจจาคะคือไม่เห็นแก่ตัว ทิ้งความเป็นเธอทิ้งความเป็นฉัน หลอมกันเป็นเรา และ 4. ต้องปัญญา คืออยู่กันด้วยการใช้ปัญญา มีอะไรเกิดขึ้นมาพยายามเอาปัญญามาพูดคุยกัน ถ้าใช้คุณธรรม4ประการนี้ร่วมกับการครองเรือนครองรัก ก็มั่นใจได้ว่าชีวิตคู่จะร่มเย็นเป็นสุข และก็ยั่งยืนตราบเท่าถือไม้เท้ายอดทองตระบองยอดเพชร
จากสมุนไพรธรรมชาติอันล้ำค่า ผสานด้วยศาสตร์แห่งนวัตกรรมชั้นนำจากยุโรป เนรมิตความงามเพื่อรูปร่าง ผิวหน้า ผิวกาย ทรวงอก เส้นผม เส้นขน ตอบทุกปัญหาความงามของคุณ
แซมมี่แอนด์แซนดี้บิวตี้สปา นิยามแห่งความงามและสุขภาพครบวงจร มาตรฐานสากลโลก CIDESCO Excellent in Quality Excellent in Services.
The world's best technology with a touch of Thai's legendary service transforms the in-flight comfort into the ultimate experience. The all-new Royal Orchid service from Thai. Smooth as silk.
ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่วงการทูตเพื่อประชาชนในกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ผมอยู่กับคุณรัฐชาลีจันทร์นะครับกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตนะครับประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวสวัสดีครับท่านกงสุลครับ
สวัสดีครับ
ครับ ก็อยู่ใน พื้นที่ที่ก็ติดชายแดนไทย
ครับผม
นะครับนี้อยากให้ท่าน เล่าให้ฟังถึงเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง ชุมชนไทยกับทางลาวในฝั่งที่ท่านรับผิดชอบนะฮะ
ครับ ครับ ครับผม ความสัมพันธ์ก่อนนะคือจริงๆแล้วเนี่ยแขวงสะหวันนะเขตเนี่ยกับจังหวัดของไทยซึ่งอยู่ตรงข้ามคือจังหวัดมุกดาหาร
ครับ ครับ
มีความใกล้ชิดกันมากนะครับอันนี้แต่เป็นเรื่องของประวัติศาสตร์เป็น
ครับ ครับ
หลายร้อยปีแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าเมืองมุกดาหารเนี่ย
ครับ
เป็นต้นต่อเนี่ยคืออพยพมาจากลาวมาเป็นคนตั้งเมืองที่นี่นะเพราะนั้นเนี่ยก็เหมือนกับญาติมิตรสนิทเป็นพี่น้องกันมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ ครับ ครับ
ใกล้ชิดกันมากนะครับทีนี้สิ่งที่พิเศษที่สุดของจังหวัด มุกดาหารกับสะหวันนะเขตเนี่ย
ครับ
ที่ซึ่งที่อื่นไม่มีนะฮะคือมีที่นี่ที่เดียวก็คือว่าในวันออกพรรษา
ครับ
ซึ่งจะเป็นประเพณีที่ ยิ่งใหญ่คือจัดมีการจัดประเพณีที่สำคัญนะของพี่น้อง
ครับ
ไทยลาวทางด้านนี้นะครับโดยเฉพาะที่จังหวัดสะหวันนะเขตกับมุกดาหารเนี่ยวันนั้น1วันแต่ว่าคือ
ครับ
ของลาวเนี่ยเขาจะก่อนเรา1วันตามประเพณีของเราเนี่ยมาหลังเขา1วันเพราะนั้นเนี่ยงานนี้จะมี2วัน
ครับ ครับ
นะวันแรกเนี่ยคือใครจัดของลาวจัดเนี่ย ไทย
ก็ข้ามไป
สามารถข้ามไปเลยแล้วเราเอาเรือข้ามไปเลยไม่ต้องมี
ครับ
ขั้นตอนกระบวนการทางด้านตรวจคนเข้าเมือง
ครับ ครับ
มีเรือเข้าก็คนเข้าไปเป็นพันๆคนเป็นหมื่นๆคนนะทางเช่นเดียวกันทางลาวก็จะข้ามมาฝั่งไทยในวัน
ครับ ครับ
แลกเปลี่ยนกันซึ่งในวันนั้นก็เช่นกันยกเว้นเรื่องขั้นตอนระเบียบ
ครับ ขั้นตอนการข้ามแดน
ใช่ครับขั้นแดงซึ่งมีที่เดียว
ครับ ที่เดียวในโลก
นะที่เดียว ในโลกหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าในของไทยกับลาวหรือว่าผมคิดว่าวันนั้นเนี่ยน่าจะมีที่เดียว
ครับ ครับ ทีนี้ในเรื่อง
เพราะนั้นเดี๋ยว
เศรษฐกิจการค้า
ใกล้ชิดมากครับ
ถ้าว่าคึกคักมากฝั่งสะหวันนะเขตกับมุกดาหารนี่
ผมอยากจะเรียนว่า มันเป็นแนวโน้มที่ดีมากเพราะว่าเศรษฐกิจสองฝั่งแม่น้ำนี่คือไม่ใช่เฉพาะมุกดาหารกับสะหวันนะเขตที่เดียวแต่ว่าตลอดพรมแดนเนี่ยนะ
ครับ ครับ ครับ
ไทยลาวเนี่ยมันจะมีลักษณะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน
ครับ
นะคือไม่ว่าจะเป็น จังหวัดอุบลนะกับที่อยู่ตรงข้ามกับจำปาสัก
ครับ
นะก็เกื้อกูลซึ่งกันและกันเศรษฐกิจมันดันกันเอง
ครับ
นะเขาคือเมื่อเศรษฐกิจไทยดีขึ้นก็กระจายไปทางลาวเขาเศรษฐกิจดีขึ้นเขาก็มาจับจ่ายใช้สอยในเมืองไทย มันช่วยกันดันความเจริญเติบโตทั้งสองฟากของแม่น้ำเนี่ยมันโตมันไล่กันมันดันกันเอง
ครับ โตแล้วก็
มันช่วยมันเกื้อกูลกันอ่ะเป็นแนวโน้มที่ดีมาก
เกื้อกูลกัน ก็ทำให้มันมีความเจริญ
ใช่ครับนะ
พร้อมกัน
อย่างทุกวันเนี่ย โรงพยาบาลเอกชนบางแห่ง ในฝั่งไทยเนี่ย
ครับ
อุบลเอยอุดรเอยอะไรอย่างเงี้ยนะหนองคายเนี่ยลูกค้าใน
ครับ
60% แล้วนะที่มาจากเป็นพี่น้องประชาชนลาวเข้ามาเพราะนั้นเศรษฐกิจเนี่ย
ครับ
มัน ภาษาอังกฤษ intertwine มันแนบแน่นมันพึ่งพาซึ่งกันและกันซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
แล้วถ้ามองในแง่ถ้าเป็นเปิดเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนี้ ความเปลี่ยนแปลงอาจจะ มีอาจจะเป็นลักษณะเพราะเราเรียกว่าเรามีการค้าขายกันดีอยู่แล้ว
ครับ
ในแถบนี้อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาว่ะ หรืออาจจะมีอะไรดีขึ้นไหมครับ
โดย ผมคิดว่ามันแน่นอนว่ามันโตขึ้นเรื่อยๆแน่นอนนะแล้วก็ยิ่งเปิดเป็น ประชาคมอาเซียนมาไหร่เนี่ยก็จะต้องยิ่งขยายตัวมากขึ้นเท่านั้นเพราะการไปมาหาสู่มันสะดวก
ครับ ครับ
เมื่อไปมาหาสู่มันสะดวกแน่นอนไปเที่ยวจับจ่ายใช้สอยต่างๆนานานะมันก็ต้องเพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับแล้วก็อยากจะเรียนว่าตอนนี้ทางลาวเนี่ยทางรัฐบาลลาวเองก็มีความตื่นตัวมากในการปรับโครงสร้างพื้นฐานของลาวเช่นกันเพราะนั้นมีการสร้างถนนใหม่ๆเนี่ยมากมายนะตอนนี้เนี่ยก็คือว่าจากอีกภายในอีกไม่กี่ปีเนี่ยคนไทยจากจังหวัดอุบลเนี่ยสามารถไปเที่ยวถึงจังหวัดเวียดนามเนี่ยก็คือว่าตอนเช้าอยู่ที่จังหวัดอุบลกลางวันกินข้าวในลาวตอนเย็นไปกินข้าวที่เวียดนามสบายแล้วนะมันจะใกล้เคียงกันนะเพราะถนนหนทางนี่จะติดต่อไปมาหาสู่กันสะดวกมากเช่นเดียวกันก็ถ้าคนเวียดนามก็จะมา
ครับ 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 ครับ
พักที่ลาวแล้วก็เข้ามาที่ฝั่งไทยก็การไปมาหาสู่เนี่ยเราจะ
สะดวกยิ่งขึ้น
ครับผมเป็นเรื่อง
ครับผมก็เป็น
connectivity
ครับเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับวันนี้ขอบคุณ คุณรัฐชาลีจันทร์นะครับกงสุลใหญ่ณแขวงสะหวันนะเขตสปป.ลาวครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สนับสนุนโดยกระทรวงการต่างประเทศ
Welcome to Thailand, boys!
สวัสดีครับ
Heaven. I'm not going home.
Amazing Thailand always amazes you.
เข้าสู่ช่วงปฏิทินต่างแดนครับ
ครับ
เริ่มคุณอ้นครับ
ครับปฏิทินแรกนะครับเริ่มที่ประเทศออสเตรเลียครับนางเกษณี พลานุวงศ์รองกงสุลใหญ่ณนครซิดนีย์ไปร่วมสัมมนากับผู้แทนคณะกรรมการร่วมระหว่างผู้แทนชุมชนและผู้แทนรัฐบาลนิวเซาท์เวลส์ที่นครซิดนีย์นะครับซึ่งที่ผ่านมามีกรรมการจาก 15 ประเทศและประเทศไทยได้เป็นกรรมการประเทศที่ 16 ครับ
ประเด็นที่2ครับไปที่ประเทศสิงคโปร์ครับนายมารุตจิตปฏิมาเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์พร้อมด้วยข้าราชการในสถานทูตและทีมประเทศไทยได้ไปเข้าร่วมงานลอยกระทงที่บริเวณทาวน์พลาซ่ายูสทาวน์มหาวิทยาลัยแห่งชาติสิงคโปร์นะครับซึ่งภาควิชาภาษาไทยของมหาวิทยาลัยนี้จัดขึ้นอย่างสนุกสนานครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีข่าวสารสาระน่ารู้อยากจะให้ทางรายการนำเสนอนะครับส่งมาได้ที่ thaioversea1@gmail.com ครับ
เพราะวันนี้รับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube นะครับพิมพ์คำว่า Thailand Report ตามด้วยวันเดือนปีและรับชมได้ทางช่อง Bangkok TV ในเครือเจริญเคเบิลทีวีนะครับรับชมได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยครับ
ครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเราสองคนขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนรายการโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย